ทุกท่านอยากรวยไหมครับ ถ้าท่านอยากรวย ท่านต้องเข้าใจจิตวิทยาว่าด้วยเงินนะครับ คุณจะรวยขึ้นทันทีเลยนะครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้คือ สิบ สิ่งที่ต้องทำนะ ถอดบทเรียนจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน แต่ก่อนจะไปดูว่า สิบ ข้อนี้มีอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ท่านที่กด Subscribe ขอให้รวยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ การเข้าใจในส่วนของจิตวิทยาว่าด้วยเงินเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยเราตัดสินใจทางด้านการเงินได้ดีขึ้นนะครับ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ในหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน The Philosophy of Money นะครับของคุณมอร์แกน โฮเซลเนี่ยได้นำเสนอแนวคิดที่ช่วยเราเข้าใจว่าทำไมทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ในขณะที่บางคนเนี่ยกลับล้มเหลว ต่อไปนี้คือ สิบ สิ่งที่ท่านควรทำเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งทางด้านการเงินครับ อย่างแรกเลยครับ นั่นก็คือการเข้าใจความเสี่ยงและความไม่แน่นอนครับ ความเสี่ยงและความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนครับ ความเสี่ยงคือสิ่งที่เราสามารถวัดและคาดการณ์ได้ครับ ในขณะที่ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ การเข้าใจความแตกต่างนี้ช่วยเราสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในหุ้นครับที่มีความผันผวน อาจจะมีความเสี่ยง แต่ในการลงทุนในตลาดที่ไม่คุ้นเคย อาจจะนำไปสู่ความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นกว่านะครับ ต้องแยกนะนะครับ ความผันผวนของราคาหุ้นนะครับ มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงแต่การที่เราไม่มีความรู้เนี่ย นั่นคือในส่วนของความไม่แน่นอนครับ ข้อสองครับ การออมเนี่ยเป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งนะครับ การออมไม่เพียงแต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับวันที่ไม่แน่นอน แต่ยังเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างความมั่งคั่ง การเริ่มต้นออมเงิน แม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยครับ สามารถสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการลงทุนในอนาคตได้ครับ การตั้งเป้าหมายในการออม การยึดมั่นในแผนการออมเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ข้อสามครับ การลงทุนเนี่ยต้องลงทุนอย่างมีสติ การลงทุนไม่ควรเป็นการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์หรือตามกระแส การลงทุนอย่างมีสติหมายถึงการทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณลงทุน การรับรู้ความเสี่ยง และการมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน การลงทุนด้วยความรอบคอบ และการวิจัยอย่างละเอียด สามารถช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้ดียิ่งขึ้น ข้อสี่ครับ ความอดทนและการลงทุนในระยะยาว การลงทุนระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะหรือเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งนะครับ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในการรอดูผลตอบแทนจากการลงทุน การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่มีประวัติการเติบโตอย่างต่อเนื่องในระยะยาว สามารถ นำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีกว่าในการลงทุนระยะสั้นที่มีความเสี่ยงสูงกว่านะ ข้อห้าครับ การเข้าใจ ค่า ของเงิน ในแต่ละช่วงชีวิต ค่าของเงินไม่เท่ากันงานหรือหลังเกษียณ การเข้าใจว่าเงินมีค่าแตกต่างกันในช่วงเวลาชีวิตช่วยเราสามารถวางแผนการเงินและลงทุนได้อย่างเหมาะสมกับสถานะของเราครับ ข้อหกครับ การหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น หนี้สินครับเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ขัดขวางความมั่งคั่ง การหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น เช่นหนี้จากการใช้จ่ายเกินตัว หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เป็นกุญแจสำคัญ การจัดการหนี้อย่างมีสติ และการวางแผนการเงินที่รอบคอบ สามารถช่วยให้คุณเนี่ยรักษาเสถียรภาพทางด้านการเงินได้ ข้อเจ็ดครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น ไม่มีใครทำถูกต้องทุกอย่างในโลกการเงินครับ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านั้นในชีวิตของตัวเราเองนะ การศึกษา case study และประวัติศาสตร์ ทางด้านการเงินสามารถให้บทเรียนที่มีค่าและช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ข้อแปดครับ การมีความยืดหยุ่นในการวางแผนทางด้านการเงิน โลกของการเงินครับ และการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา การมีความยืดหยุ่นในการวางแผนทางด้านการเงินหมายถึงการปรับเปลี่ยนแผนของคุณเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป การมีแผนสำรองและการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความมั่งคั่ง ข้อเก้าครับ การให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต การสร้างความมั่งคั่งไม่ควรทำให้คุณภาพชีวิตลดลงนะครับ การหาความสมดุลระหว่างการทำงาน การลงทุน การใช้ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ การใช้เงินเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิต เช่น การลงทุนเรื่องของสุขภาพ เรื่องการศึกษา สามารถนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในระยะยาวนะครับ และข้อสุดท้ายข้อสิบครับ นั่นก็คือการยอมรับว่าไม่มีใคร รู้ทุกอย่าง ในโลกของการเงินและการลงทุนครับไม่มีใครรู้ทุกอย่าง การยอมรับความไม่รู้และความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักลงทุนที่ฉลาดครับ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และการเปิดใจต่อมุมมองใหม่ๆ เป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจทางด้านการเงินที่ดีนะครับ หนังสือ The Philosophy of Money หรือจิตวิทยาว่าด้วยเงินเนี่ย ให้แนวคิดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการจัดการการเงิน การลงทุน และการเข้าใจนำไปปรับใช้ สิบ หลักการเหล่านี้ครับในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถช่วยคุณสามารถสร้างความมั่งคั่งและความสุขในระยะยาวครับ การเรียนรู้และการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ทางด้านการเงินถ้าลองนำไปปรับใช้ดูนะครับทำข้อไหนแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาอัปเดตกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยครับ กด Subscribe ขอให้รวยขอให้รวยครับ กดกระดิ่งขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ